แกะง่ายอยู่ ถ้าต้มสุก ก็แกะง่ายอยู่ โอเค พร้อม ส้มตำ สูตรแม่บุญชู จัดไป ปรุงสุดฝีมือ แซ่บแน่นอน ใส่น้ำลงไป น้ำปลาร้านิดหน่อย นี่แน่คลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อย นี่น่าทานไหมล่ะ จานพร้อม มาเลย ว้าว สีแดงน่ากินมาก ว้าว อร่อยสุดๆ ยังไม่ได้ชิมก็รู้แล้วว่าอร่อยสุดๆ นี่พร้อมทานครับผม มาเลยครับ